มาแล้วจ้าบรรยากาศ CHIANG MAI NIGHT SAFARI on Tour สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลบอกเลยว่าเล่นใหญ่มากๆทุกคนต่างประทับใจกับกิจกรรมต่างๆที่เรายก CHIANG MAI NIGHT SAFARI ไปให้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดบอกเลยว่าทุกคนต่างตื่นตาเร้าใจ ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ เซ็นเฟส แล้วอย่าลืมไปเที่ยวหาพวกเรานะท่านจะประทับใจเมื่อนั่งรถเยี่ยมชมความน่ารัก และวิถีชีวิตเหล่าน้องๆสัตว์ที่มาจากทุกมุมโลกชมความน่ารักสุดขั้วของน้องเอวาและพี่ลูน่ารอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆที่ CHIANG MAI NIGHT SAFARI เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ CHIANG MAI NIGHT SAFARI ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 CHIANG MAI NIGHT SAFARI ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึง CHIANG MAI NIGHT SAFARI